เมื่อกี้อยู่ดีมันตัดไปเฉยเลย กรณีของข้อห้าคือ ห้า x ลบสอง ยกกำลังสอง ลบหกสิบสี่ เท่ากับศูนย์ หนูก็ทำคล้ายๆแบบเดิม อย่าไปตกใจนะคะว่า เอ๊ะ โจทย์มันมาไม่เหมือนเดิม แล้วจะทำแบบเดิมได้ยังไงนะคะ ให้เรามองตัวเนี้ยนะคะ ค่าของตัวเนี้ยมันก็คือตัวแปรตัวหนึ่งที่ยกกำลังสอง เพราะนั้นเราเก็บฝั่งนี้ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ปรับ หกสิบสี่ ไป ซึ่งมันก็จะได้เป็น ห้า x ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ จากลบหกสิบสี่ ก็จะเป็น หกสิบสี่ ตัวเดียวนะคะ บอกแล้วทำเหมือนเดิม ในเมื่อตัวเนี้ยมันก็คือค่า x ยกกำลังสอง ถ้าต้องการแค่ตัวเดียวก็คือแค่ ห้า x ลบสอง เอาไส้ข้างในออกมา เท่ากับ รูท หกสิบสี่ โอเค อ่ะ พอทำแบบนี้นะคะ ค่ารากที่สองของ หกสิบสี่ เคยสอนแล้วอะไรนะ คูณกันเหมือนกันได้ หกสิบสี่ ก็คือ แปด คูณ แปด มันก็คือ แปด ยกกำลังสอง หนูก็เขียนใหม่เป็น ห้า x กำลัง ห้า x ลบสอง เท่ากับรากที่สองของ แปด ยกกำลังสอง ตัด ตัด มันก็ได้เป็น ห้า x ลบสอง เท่ากับ แปด ทันไหม แต่ แปด ตัวนี้มีทั้งค่าบวกและลบก็เป็นบวกกับลบไปก่อน เวลาเราคิดคิดสองแบบ ก็คือ ห้า x ลบสอง เท่ากับบวก แปด หรือ ห้า x ลบสอง เท่ากับลบแปด พอเป็นบวกแปด ไม่ต้องใส่บวกข้างหน้านะ เราก็มาคิดเหมือนเดิม ห้า x เท่ากับ แปด บวกสอง ย้ายตัวนี้ไปนะคะ ห้า เออ ใช่ใช่ x ตัวเดียว ตัวนี้นะ มันก็จะเหลือแค่ x ตัวเดียวเท่ากับ สิบ ส่วนห้า ตัด ตัด ก็เหลือ สอง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นหรือ ห้า x เท่ากับลบแปดบวกสอง ก็จะเท่ากับลบหก ห้า x เพราะนั้น x ตัวเดียวก็เท่ากับลบหกส่วนห้า เพราะนั้นจะได้สองคำตอบคือ x เป็นสองกับ x เป็นลบหกส่วนห้า โอเค อ่ะ ถัดไปข้อที่หก ข้อที่หก สักครู่มันเลื่อนไม่ไปนะ ข้อที่หก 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 คล้ายกัน x บวกสอง ยกกำลังสอง x บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับยี่สิบ ทำเลย ก็เป็น x บวกสอง เท่ากับ รูท ยี่สิบ ถูกไหม ทำเหมือนเมื่อเมื่อกี้ รูท ยี่สิบ ข้อที่หกนะคะ รูท ยี่สิบ จะแยกยังไงดี อะไรว่าที่คูณกันได้ ยี่สิบ บ้าง ก็เอา ยี่สิบ เป็นตัวตั้ง เอา สอง หาร สอง หาร ยี่สิบ ได้ สิบ สอง หาร สิบ ได้ ห้า แสดงว่า รูท ยี่สิบ มันก็คือ square root ของ สอง คูณ สอง คูณ ห้า ทันนะ อ่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราอย่าลืมว่าพอใส่ square root ใส่บวก ใส่ลบ ใส่บวก ใส่ลบไว้ก่อนจะได้ไม่ลืม มีอันนี้หน้าตาเหมือนกัน จับคู่กันรากที่สอง มีสองตัวเหมือนกันดึงมาไว้ด้านหน้า มันก็จะได้เป็นบวกลบ สอง รูท ห้า ฝั่งนี้ดึง x บวกสอง ดึง x บวกสอง ลงมา คิดเหมือนเดิม ก็จะเป็น x บวกสอง x บวกสอง เท่ากับ สอง รูท ห้า หรือ x บวกสอง เท่ากับ ลบ สอง รูท ห้า x ตัวเดียวก็เท่ากับ อันนี้ย้ายบวกสองไปจากบวกเป็นลบ ก็จะเป็นลบสอง บวก สอง รูท ห้า หรือเหมือนกัน บวกสอง ย้ายไปก็เป็น x เท่ากับ ลบสอง ลบสอง รูท ห้า ได้สองคำตอบนะคะ จบข้อที่หก ถัดไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด x ยกกำลังสอง ลบยี่สิบ เท่ากับศูนย์ วนกลับไปเหมือนเดิมแหละ x ยกกำลังสอง บวกยี่สิบ เท่ากับศูนย์ สเต็ปแรก x กำลังสอง เท่ากับ ลบ ถูกไหม ย้ายไปก็เป็นลบ ยี่สิบ อ่ะ สเต็ปแรก คล้ายๆเหมือนเดิม แต่คำตอบข้อนี้เป็นไง ติดค่าลบตั้งแต่เริ่มเลย พอเป็นแบบนี้ ถ้าเราใส่ square root สมมุตินะ เราเขียนบรรทัดนี้ ปากกาสีแดงนี้คือยังไม่ต้องเขียนนะ ถ้าเปลี่ยนเป็น x เท่ากับ root ของลบ ยี่สิบ โจทย์ข้อนี้คือไม่มีจำนวนจริงที่ติดค่ารูทจำสมบัติได้นะ ในตัวอย่างที่ห้าที่ครูยกให้ดูเขาบอกว่าไม่มีจำนวนจริงใดยกกำลังสองและได้ผลลัพธ์เป็นติดลบนะคะ เพราะนั้นข้อเจ็ดก็คือไม่ต้องทำต่อนะคะ หนูก็เขียนไปว่าไม่มีจำนวนจริง ไม่มีจำนวนจริงนะคะ ที่ยกกำลังสองเป็นลบ จบข้อเจ็ด ถัดไปข้อแปด ข้อที่แปด ข้อที่แปด โจทย์ให้มา สาม เอ็กซ์ ลบสอง ยกกำลังสอง ลบสี่สิบเก้า สาม เอ็กซ์ บวก อ่านโจทย์ อ่านโจทย์ผิด บวกสอง ยกกำลังสอง ลบสี่สิบเก้า เท่ากับศูนย์ ทำแบบเดิมก็ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับ สี่สิบเก้า อย่าลืมยกกำลังสองไว้ก่อน อ่ะ เสร็จแล้วถอดมันออกก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับ รูท สี่สิบเก้า บวกลบ รูท สี่สิบเก้า บวกลบก็คือได้บวกลบ เจ็ด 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 สี่สิบเก้า ก็เป็นบวกลบเจ็ด ฝั่งนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสอง แยกเหมือนเดิม สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับเจ็ด หรือ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับลบเจ็ด คิด สาม เอ็กซ์ บวกสอง เท่ากับเจ็ด สาม เอ็กซ์ เท่ากับเจ็ดลบสอง x ตัวเดียวเท่ากับเจ็ดลบสองก็เหลือ ห้า ส่วนสาม อันนี้ก็หรือลงมา ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับลบเจ็ดลบสองก็จะเป็นลบเจ็ดลบสองก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับลบเก้าส่วนสาม ตัดได้อีก ตัด ตัดได้ตัด ตัดไม่ได้ก็ปล่อย สามกับเก้าก็ต้องเหลือ x เท่ากับ x เท่ากับ เอ่อ ลบสาม ก็ได้คำตอบเป็น x เท่ากับห้าส่วนสาม กับ x เท่ากับลบสาม ลงมา ข้ออะไรอะ ข้ออะไร ข้อแปด ข้อเก้า ข้อที่เก้า x กำลังสองเอออ่านผิดอีก x ลบสามยกกำลังสองลบสิบหกเท่ากับศูนย์ก็เป็นแยกเลยนะ x ลบสามเท่ากับสิบหกรูทสองใส่บวกใส่ลบทำไปเลยทีเดียวนะคะขี้เกียจเขียนเยอะ พอเป็นแบบนี้ สิบหก ก็คือสี่คูณสี่มันก็เป็น x ลบสามเท่ากับบวกลบสี่ก็แยกเป็น x ลบสามเท่ากับสี่หรือ x ลบสามเท่ากับลบสี่ลงมาก็จะเป็น x เท่ากับลบสามบวกสี่เป็นเจ็ดหรือ x เท่ากับลบสี่บวกสามเหลือลบหนึ่งสุดท้ายข้อสิบข้อสิบข้อสุดท้ายหมดแล้วหมดแล้วเอ่อ x บวกสองยกกำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ย้ายไปทีเดียวเลยนะครูแยกแล้วก็ยกกำลังสองแล้วก็ใส่ square root เลยก็เหลือแค่ x บวกสองเอาไส้ข้างในมาเขียนเท่ากับเอาแปดสิบเอ็ดย้ายไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแปดสิบเอ็ดจากลบเป็นบวกใส่ square root ทันนะแล้วก็เป็น x บวกสองเท่ากับบวกลบบวกลบเก้าแล้วก็มาคิดเป็น x บวกสองเท่ากับเก้าหรือ x ลบเอ่อบวกสองเท่ากับลบเก้า x ตัวเดียวเท่ากับเจ็ดหรือ x เท่ากับลบเก้าบวกลบสองก็เป็นลบสิบเอ็ดจบสิบข้อโอเค